อ้าวอยู่นี่เองเหรอ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องพีทำอาหารนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดหมูไข่ดาวนะครับ อย่างแรก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วย นั้นเราไปดูส่วนผสมและอาหารกันเลยนะครับ ครับเรามาดูส่วนผสมแล้วกันนะครับ นี่ข้าวสองก้อนหรือใช้กี่ก้อนก็ได้นะครับ แต่ผมกินแค่นี้แหละเออ แล้วก็ไข่ส่วนผสมหลักเรา นี่ฟองแรกทำข้าวผัด ฟองสองทำไข่ดาวครับ หรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่เลย นี่ส่วนผสมหลักอีกอันของเราหมูก้อนหรือหมูสับก็ได้ครับ แล้วก็เครื่องปรุงของเรา น้ำตาลจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ซอสฝาเขียว ใช้กี่กรัมก็ได้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ของตกแต่งผักหัวหอม หอมมั้งนั่นแหละผักชีนะครับ นะเราจะไปดูขั้นตอนการทำอาหารกันเลยนะครับเอ้ยแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย นี่เราอยู่ในครัวของเรากันแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกส่วนผสมไปอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ส่วนผสมหรอกมันคือ เอาไว้ทำอ่ะน้ำมันนะครับ นี่ อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรก เราเปิดแก๊ส แล้วก็มาเปิดไฟ นี่เราก็เปิดไฟปานกลางครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไป ประมาณพอดีนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก นี่ประมาณนี้ แล้วแต่ครับ อืม นี่ครับ แล้วก็รอน้ำมันเดือด อยู่ที่น้ำเดือดนะครับหลังจากที่เรารอมาหนึ่งสองนาทีครับ นี่แล้วก็จะใส่หมูไปก่อนเพื่อให้หมูมันสุกนี่นะครับ เอ้าไม่ลง ที่มาแล้วทำไมที่มาแล้ว เอ้า หมูติดกันนะครับเราให้ผัดให้มันเข้ากันร้อน กดแล้วเสียง ร้อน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  น้ำไม่ไปนี่ครับแล้วก็ทำให้คนหน่อยนี่ครับแล้วก็ให้มันสุกถ้าสุกพอดีแล้วก็ใส่สิ่งที่เรียกว่าไข่ หัวหัวแล้วมีหมูหมูให้มันเป็นชิ้นเป็นอะไรได้ คนไข่นี่ครับนี่แล้วก็ผมไม่แก้ขอโทษ ลำบากกันหมดจริงนี่ครับแล้วก็หมูให้มันสุกก่อนเอ้าขอให้มันสุกให้มันเข้าที่เข้าทาง
ใส่ไข่ ใส่ไข่
นี่ครับ เราก็จะใส่ไข่ไปเลยนะครับ ต่อไข่โชว์ ไข่ ไม่สวยเลย แล้วก็จะผัดไข่ให้มันเข้ากับหมูนะครับ
ขยี้ขยี้
ไข่ยี่ไข่ยี่ไปเลย นี่ครับแล้วผัดไข่ทำนี้เดี๋ยวผัดไม่ได้ไม่ได้ผมผัดไม่ได้ไม่ได้แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราเข้าใจกลับบ้านนะคนดูเนาะ ได้ครับ
ใส่ข้าว
เดี๋ยวเพิ่งสิคุณรีบมาเดี๋ยวมาตั้งกล้อง
ใส่ข้าวได้เร็ว
ไม่เอาไม่ใส่ไข่ไม่สุกพอใจเย็นดิ
ก็ก็เดี๋ยวคลุกไปกับข้าวอยู่ไง
พอนี่นี่ครับแล้วก็ใส่ข้าวไปเลยครับตามตากล้องสั่งไม่สั่งรู้เรื่องเลย นี่ใส่ไปเลย แล้วก็ทำอะไรต่อวะอ๋อนี่ทำอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบีข้าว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 
ขยี้
ข้าวก็ใช้ข้าวของข้าวแนะนำให้ใช้ข้าวแช่ตู้เย็นนะครับ มันก็จะอร่อยกว่า แต่ตอนนี้ผมซื้อใช้ข้าวนั้น ข้าวหอมอะไร ถ้าเป็นข้าวแช่ตู้เย็นนะถ้าเป็นข้าวหอมด้วยมันก็จะอร่อยกว่านะครับ ผมไม่รู้ทำไมมันไม่เหมือนสูตรที่ผมทำ เนี่ยครับแล้วก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับอย่างนี้เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวไม่ได้มันกินนะครับให้หมากินแล้วก็ผัดแบบนี้แล้วก็ไปอย่างแรกใส่ซอสฝาเขียวตามที่ต้องการ
โอ้โห
ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยซอสซีอิ๊วขาวนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนะครับ
คลุกให้มันทั่วกัน
แล้วก็คลุกให้มันทั่วกันนะครับหรือผัดก็ได้แล้วแต่คนจะเรียก แต่ผมจะเรียกคลุกยุ่งเลยครับ เนี่ยครับ
เริ่มมีสีสันแล้ว
นี่สีสันเริ่มไม่น่ากินขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ปึ๊บ เราทำเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลลงไปก็ได้
วิหอมอ่ะ วิพี่
เออเราใส่น้ำตาลเยอะเกินไปเราก็จะเป็นเบาหวานนะครับผมลืมตวงน้ำตาลผมขอโทษ นี่นะครับกลิ่นก็จะแบบอืมไม่นะครับ
<laughs>
นี่สีก็จะสวยขึ้นนะครับ
คลุกให้มันทั่วทั่ว
เราก็จะคลุกให้มันแบบทั่วทั่วตามตากล้องแม่งสั่งบ่นที่หาย นี่ครับ
ชิม
เราไม่ชิมนะครับมันร้อนนะครับ เราไปรอชิมตอนจัดอาหารอีกทีนะครับจัดจานนะครับ
เดี๋ยวนะมึงควรชิมก่อนจัดจานเพื่อน
เราไม่ชิมครับคุณอะไรเนี่ยคุณตากล้อง เนี่ยครับเราก็ผัดให้มันสุกแบบนี้เราก็ปิดแก๊ส แก๊สแล้วก็ เทลงไปแล้วค่อยไปจัดจานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดจานกันก็ก็ได้เพราะนี่ผมทำอาหารเสร็จยังเหลืออีกอันนึง
โอ้ควัน
นี่นะครับเราทำข้าวผัดเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำไข่ดาวนะครับแต่ผมขอไปล้างกระทะแป๊บหนึงเดี๋ยวมา เราล้างกระทะเสร็จแล้วเราก็มาทำไข่ดาวกันเลยแต่ผม ลืมน้ำมันเนี่ยมันคือนี้เนี่ย ช้อนตก นี่เราเทน้ำมันลงไปในปริมาณที่พอดีปุ๊บมานี่
พอแล้ว
พอนะครับตากล้องไม่บอกพอก็พอไป บ่นจังเลยตากล้อง นี่เราก็รอน้ำมันเดือด ไม่ต้องรอก็ได้ รอดิตากล้อง รอนะอ่ะรอเจอกัน นี่นะครับน้ำมันของเราเดือดแล้วนะครับ แล้วก็จะมาแบบนี่มีไข่ลงไปผมได้ทำการเตรียมไข่ไปแล้วแต่ไข่แตกอะผมตอกผิดพลาดเทไปเลยนะครับ แล้วแต่คนนะครับจะชอบกินแบบไหนแต่ส่วนผมชอบกินไม่ไหม้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้นะครับ
ไม่ไม่คือ
ไม่ไหม้
ไม่แบบเกรียม
ใช่ครับ
เฮ้ย
แล้วก็ว่าไปเรื่อยๆนะครับถ้าไข่มันติดกระทะก็ต้องทำใจนะครับไข่แตกครับคนทอดกากครับอ้าวที่หายแล้ว มันกลายเป็นแบบนี้ไม่รู้อ่ะกินได้ก็กินกินแบบนั้นกิน แล้วก็จะเอาแค่ข้างบนสุกนะครับสุกแล้วก็ตักมาเลยไม่เอาไข่ดาวอาจารย์ เราก็ทำพอมานะครับเหลือนะครับสองด้านก็ได้ผมจะทำสองด้านพอ พลิกไปครับตรงนี้ครับให้มันสุกสองด้าน ก็แล้วแต่คนชอบกินนะครับถ้าคุณชอบกินสุกก็สุกได้ก็ได้สุกได้ก็ได้มันจะได้เยี่ยมๆนี่เอาละให้มันสุกพอดีพอดีทำเสร็จแล้วครับเราก็จะมาใส่จาน ซึ่งจะจัด เรียบร้อยแล้วครับนี่ อ่ะต่อไปไปช่วงเอาปิดแก๊สก่อนนะครับอย่าลืมปิดแก๊สนะเพื่อนๆถ้าปิดปิดแก๊สเราบ้านเบิร์ แล้วก็ เราไปขั้นตอนต่อไปนะครับจัดอาหารครับแล้วก็จัดจานให้สวยงามแต่ก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยกดไลค์ด้วยกดแชร์ เราอยู่ในขั้นตอนการจัดจานแล้วครับ นี่ผมได้เตรียมผักไว้แล้ว แล้วก็จะโรยไปเอ้ยอย่างแรกไข่มันไม่สวยจัดจานก่อน นะนี่ผักอันสุดท้ายของเรา ปักลงไป นี่ เสร็จแล้วต่อไปไปกินกันเลย ขั้นตอนการกินละ นี่เรามากินกันเลย มันเข้าเฟรมเนี่ยโอ้ นี่ ดู สี กินได้ไม่ตาย กินแล้วตายคายแล้วรอดครับกิน อืม
ร้อนเหรอ
อืมร้อน อร่อยจบแล้วครับนี่งานทำข้าวผัดแบบของผมข้าวผัด หมูสับไข่ดาว เจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย